สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือ Mecha Anima แฟชั่น คำที่ฟังดูสวยงาม หรูหรา และบ่งบอกถึงรสนิยม แต่คุณเคยรู้ไหมว่า เบื้องหลังความสวยงามของเสื้อโค้ทขนสัตว์ ขนนกบนหมวก หรือกระเป๋าหนังสุดหรูในอดีต มีราคาของสิ่งมีชีวิตมากมายหลายสายพันธุ์ที่ต้องจ่าย รวมถึงด้วยชีวิตของพวกมันทั้งเผ่าพันธุ์ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนอดีตไปดูสิบเรื่องราวสุดน่าเศร้าของเหล่าสัตว์ที่ต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เพราะความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของวงการแฟชั่น ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ควากา สัตว์ที่มีลักษณะเหมือนม้าลายครึ่งตัว ด้านหน้าเป็นลาย ด้านหลังเป็นสีน้ำตาลล้วน พวกมันเคยใส่อยู่มากมายในแอฟริกาใต้ และแฟชั่นมันเกี่ยวข้องได้ไง ก็เพราะหนังของมันนี่แหละ หนังของควาก้าเนี่ยถูกมองว่าสวยงามและแปลกตา มันจึงถูกล่าอย่างหนักเพื่อนำไปทำกระเป๋าและของใช้ต่างๆ จนกระทั่งควาก้าตัวสุดท้าย ที่อยู่ในธรรมชาตินั้นถูกยิงตายในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ และตัวสุดท้ายในสวนสัตว์ก็ได้ตายลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ปิดฉากตำนานม้าลายครึ่งตัวไปตลอดกาล ปัจจุบันนี้ก็มีการพยายามจะนำสายพันธุ์ใกล้เคียงควาก้ากลับคืนสู่ธรรมชาติจากม้าลายนะครับ หมาป่าหมู่เกาะฟอกแลนด์ หรือชื่อหนึ่งวาล่า คือสัตว์ลูกในนมบนบกพันธุ์เดียว ที่เป็นสัตว์พื้นเมืองของหมู่เกาะฟอกแลนด์ พวกมันมีนิสัยไม่กลัวคน ซึ่งนั่นกลับกลายเป็นคำสาป เมื่อชาวอาณานิคมยุโรปมาถึง พวกเขามองว่าวาล่าเป็นภัยต่อฝูงแกะ และที่สำคัญขนของมันมีคุณภาพดีและหนานุ่ม ทำให้มันถูกล่าอย่างหนักเพื่อเอาขนไปทำเป็นเครื่องนุ่มห่มเพื่อกันหนาว จนในที่สุด หมาป่าผู้น่าสงสารนี้ก็สูญพันธุ์ไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก สิงโตทะเลญี่ปุ่น นี่เป็นเรื่องราวของเจ้าแห่งท้องทะเลญี่ปุ่น พวกมันเคยอาศัยอยู่มากมายในทะเลญี่ปุ่น แต่แล้วชะตากรรมของมันก็เปลี่ยนไป ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ อุตสาหกรรมประมงเฟื่องฟู สิงโตทะเลญี่ปุ่นถูกล่าอย่างหนักเพื่อเอาหนังไปทำเครื่องหนังคุณภาพสูง และเอาน้ำมันไปใช้ประโยชน์ จนจำนวนของมันนั้นลดลงอย่างรวดเร็ว และคาดว่าสูญพันธุ์ไปอย่างสมบูรณ์ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นกแก้วแคโรไลนา นี่คือนกแก้วที่มีสีสันสดใสเพียงพันธุ์เดียวที่เป็นนกพื้นเมืองทางตะวันออกของอเมริกา ด้วยความสวยงามของมันคือความโชคร้าย ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า แฟชั่นการประดับขนนกที่อยู่บนหมวกของผู้หญิงเนี่ยกำลังเป็นเทรนด์อย่างมาก และขนของนกสีเขียวสด หัวสีเหลืองของนกแก้วแคโรไลนานั้นก็เป็นที่ต้องการอย่างสูง พวกมันถูกล่าอย่างโหดเหี้ยม ประกอบกับนิสัยเมื่อเพื่อนในฝูงเนี่ยถูกยิงตาย ตัวอื่นจะไม่หนี แต่จะบินวนอยู่รอบๆ ทำให้ง่ายต่อการล่าล้างฝูง จนกระทั่งตัวสุดท้ายที่มีชื่อว่าอินคาสนั้นได้ตายลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ สิบแปด แมวน้ำทะเลแคริบเบียน ขอพาทุกคนไปยังทะเลแคริบเบียนเพื่อพบกับแมวน้ำพันธุ์เดียวที่เป็นสัตว์พื้นเมืองของทะเลแคริบเบียนและอ่าวเม็กซิโก พวกมันถูกล่ามาตั้งแต่สมัยโคลัมบัสแล้ว แต่การล่าทวีความรุนแรงขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า เมื่อนำน้ำมันและหนังของมันไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ที่ความที่มันเป็นสัตว์ไม่มีสัญชาตญาณในการระวังภัยต่อมนุษย์เลย ทำให้พวกมันถูกล่าอย่างง่ายมาก จนกระทั่งถูกประกาศว่าสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการในปี สองพันแปด และจะไม่มีใครเห็นมันอีกเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นกออกใหญ่ เจ้านกบินไม่ได้แห่งแอตแลนติกเหนือ ถูกขนานนามว่าเป็นเพนกวินแห่งซีกโลกเหนือ นกออกใหญ่เนี่ยต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้าย ขนนุ่มของมันเป็นที่ต้องการอย่างมากสำหรับการยัดหมอนและที่นอน ส่วนเนื้อและไข่ก็ถูกนำไปเป็นอาหาร พวกมันถูกล่าอย่างมหาศาลจนหายาก และเมื่อมันหายาก นักสะสมก็ยิ่งต้องการตัวและไข่ของมันไปเก็บ เรื่องน่าเศร้าสุดนั้นบันทึกจากการพบเห็นคู่สุดท้าย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ที่ชาวประมงได้ฆ่าตัวผู้และตัวเมีย พร้อมกับกระทืบไข่ฟองสุดท้ายของพวกมันจนแตก เพียงเพื่อจะนำไปขายให้กับนักสะสม ในที่สุดมันก็สูญพันธุ์ไป มิงทะเล นี่คือสัตว์ที่เกิดมาเพื่อตายเพราะแฟชั่นอย่างแท้จริง มิงทะเลคือญาติของมิงที่เราคุ้นเคยกัน แต่มีขนาดใหญ่กว่า และอาศัยอยู่ตามชายฝั่งของนิวอิงแลนด์และแคนาดา สิ่งเดียวที่มนุษย์ต้องการจากมันคือขน ขนของมิงทะเลมีขนาดใหญ่ และมีคุณภาพดีกว่ามิงทั่วไป ทำให้มันมีราคาสูงมากในตลาดขนสัตว์ เพราะมันถูกนักค้าขนสัตว์ตามล่าอย่างบ้าคลั่ง ไล่ต้อนไปตามซอกหิน ใช้สุนัขดมกลิ่น จนไม่เหลือรอดแม้แต่ตัวเดียว พวกมันสูญพันธุ์ไปอย่างรวดเร็วในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ โดยที่เรานั้นแทบไม่มีข้อมูลหรือแม้แต่ซากที่สมบูรณ์แบบของมันเหลืออยู่เลย เหลือไว้เพียงชื่อที่บอกว่ามันถูกล่าจนสิ้นซาก นกพิราบเดินทาง เรื่องราวของมันนั้นคือมหากาพย์ในการสูญพันธุ์จากจำนวนหลายพันล้านตัวจนไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว ในอดีตพวกมันมีจำนวนมากขนาดที่ว่าเวลาบินอพยพจะบดบังแสงอาทิตย์ไปนานเป็นชั่วโมง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พวกมันถูกล่าอย่างมหาศาลเพื่อเป็นอาหารราคาถูก และแน่นอนขนนกของมันนั้นถูกนำไปยัดหมอนและที่นอนอย่างแพร่หลาย การล่าเกิดขึ้นอย่างง่ายดายและโหดเหี้ยม แค่ยิงปืนขึ้นฟ้าก็เล่นนกตกออกมาเป็นร้อยๆตัว จากหลายพันล้าน เหลือเพียงตัวสุดท้ายในกรงที่มีชื่อว่ามาธาที่ตายลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นกฮุยา นี่คือนกศักดิ์สิทธิ์แห่งนิวซีแลนด์ ความพิเศษของมันนั้นคือตัวผู้และตัวเมียจะมีจงอยปากคนละรูปทรง ขนหางสีดำขลิบขาวของมันเป็นเครื่องประดับศีรษะที่แสดงถึงสถานะสูงส่งของหัวหน้าเผ่ามารี แต่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อในยุคแห่งยอร์ก ซึ่งต่อมาคือพระเจ้าจอร์จที่ห้า เสด็จเยือนนิวซีแลนด์และประดับขนนกฮุยาบนหมวกของพระองค์ ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วยุโรป ทำให้ขนนกฮุยานั้นกลายเป็นแฟชั่นที่เศรษฐีและนักสะสมคลั่งไคล้ ราคาของมันพุ่งสูงจนน่าตกใจ เกิดการล่าอย่างบ้าคลั่ง จนกระทั่งนกฮูเรียสูญพันธุ์ไปจากโลก ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เพียงเพราะแฟชั่นที่เกิดจากคนคนเดียว และก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง สัตว์ที่เรื่องราวของมันนั้นเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความต้องการของมนุษย์นั้นน่ากลัวเพียงใด ในอันดับหนึ่งเนี่ย ขอมายกสัตว์ที่สูญพันธุ์ แต่ขอพูดถึง สัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์เพราะวงจรเดิมๆที่คงเกิดขึ้นอยู่ ทั้งแรดถูกล่าเอานอเพื่อถูกเชื่อว่าเป็นยาสรรพคุณพิเศษ ทั้งที่มันคือเคราตินแบบเดียวกับเล็บของเรา เสือถูกล่าเพื่อเอาหนังไปประดับบารมี และชิ้นส่วนต่างๆไปทำยาแผนโบราณ ช้างยังคงถูกฆ่าเพื่อเอางาไปทำเครื่องประดับ ตัวนิ่มกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกลักลอบการค้ามากที่สุดในโลกเพื่อเอาเกล็ดและเนื้อของมัน เรื่องราวในอดีต คือบทเรียนที่เจ็บปวด แต่เหมือนว่า มันก็ยังจะเกิดขึ้นซ้ำอีก สัตว์เหล่านี้เนี่ยคือเหยื่อของแฟชั่นและความเชื่อในยุคปัจจุบัน ที่กำลังเดินตามรอยเพื่อนร่วมโลกที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างน่าใจหาย แต่ท่านผู้ชมคิดยังไงมีสัตว์อะไรบ้างที่สูญพันธุ์เพราะแฟชั่นนอกจากสิบอันดับนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ